สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับเงินโอนจากเจ้าชายวรมันทรงพรที่ เจ็ด ห้าสิบ บาท เป็นค่าข้าวกลางวัน พอดี พาพ่อ รักษาที่ราชวิถี ต้องเฝ้าพ่อ ก็เลยได้ ห้าสิบ บาทนี้เป็นค่าก๋วยเตี๋ยวไก่กลางวันที่โรงพยาบาลราชวิถี หมดพอดี ค่าน้ำไม่เป็นไร โรงพยาบาลมีถังที่เสียบปลั๊กเป็นน้ำเย็น เราก็เอาแก้วหรือขวดไปกรอกไว้กินได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้ความมีเมตตานี้จงทำให้เจ้าชายวรมันทรงพรที่ เจ็ด มีสุขภาพแข็งแรง เจริญหน้าที่การงานนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ